พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่แปดตอน ไม่ยอมยก ให้ ภายในตรอกแคบ เด็กหญิงนางหนึ่งยกมือเท้าคางนั่งยองอยู่หน้าประตูโรงเตี๊ยม นี่เป็นเด็กหญิงชาวฮั่นผมสีดำตาสีดำหน้าตาน่ารักเป็นนักหนาตากลมโตของนางกวาดผ่านผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาเสาะหาเป้าหมายที่เหมาะสม ท่านอาเฉินตงกับอาเยี่ยอันรับบาดเจ็บต้องมีเงินค่อยซื้อหาตัวยาได้ สีหลินเจียเจียพี่สาวกำชับนางอย่าได้วิ่งเพ่นพ่านวุ่นวาย นางได้แต่เฝ้าอยู่หน้าประตูโรงเตี๊ยม แต่หากว่ามีแพะอ้วนผ่านมา นางย่อมไม่เสียดายกับการลงมือ แม่นางไส้เอ๋อ กำลังหาเหยื่อหรือ บุรุษผิวขาวร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่งเดินถึงข้างกายถังไส้เอ๋อ ผมเผ้ามันเป็นสีน้ำตาลแดง หน้าตาหยาบกร้านที่โดดเด่นที่สุดคือจมูกที่ตั้งโด่งทั้งใหญ่มองแต่ไกลคล้ายราชสีห์ตัวผู้ตัวหนึ่งมันกล่าวภาษาฮั่นที่ขัดเขินต่อถังไส้เอ๋อถังไส้เอ๋อกลับค้อนมันวงหนึ่ง ไม่กล่าวว่ากระไร บุรุษผิวขาวนั้นไม่ถือสาสุดนั่งลงที่ข้างกายถังไส้เอ๋อถามว่าไส้เอ๋อเยื่อนาเจียเจียของท่านเล่าถังไส้เอ๋อถลึงตาใส่มันกล่าวขึ้นว่าตาเคอต้าสูตาเคอต้าสูท่านอาเยื่อนาเป็นคนของการแต่ของเราท่านไม่อาจคิดอ่านต่อนางซึ่งคำว่าการแต่หมายถึงบิดาบุญธรรมคนผู้นี้เคยถูกถังไส้เอ๋อลักขโมยถุงเงินตอนนั้นมันดื่มจนเมาไมาเดินทางผ่านมาสุดท้ายพบว่าถุงเงินสูญหายถึงกับร่ำไห้จะเป็นจะตาย ถังไส้เอ๋อเห็นมันน่าเวทนาจึงแซงเป็นเก็บถุงเงินให้คืนเงินแก่มัน ทั้งสองจึงคบหากันในลักษณะนี้มีคาดกุศลเจตนาไม่ได้รับกุศลสนองตัวโสโครกนี้หลังจากบังเอิญพบผ่านเยื่อนาเจียเจียกลับน้ำลายสอแทบหยดหยาดทั้งร้องเพลงเกี้ยวพาราสีทั้งมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ นี่ยังพอทำเนา ฟังว่าที่บ้านเกิดของมันยังมีภรรยาทั้งมีบุตรชายสามคน และมีบุตรีนางหนึ่ง ท่านว่าน่าคลั่งใจหรือไม่ ตาเคอกลับกล่าวโดยไม่นำพาว่า การแต่ของท่านเป็นใคร หากว่ามันเก่งกล้าสามารถชะไหนปล่อยให้พวกท่านตกยากถึงเพียงนี้ อีกประการ ต่อให้แม่นางเย่อนาง เป็นหญิงรับใช้ของมัน นางก็ชมชอบเรา ถังไส้เอ๋อค้อนมันวงหนึ่งกล่าวขึ้นว่า ประเทศของท่านไม่ใช่อนุญาตให้มีภรรยาคนเดียวหรอกหรือ ตาเคอยักไหล่แล้วกล่าวว่า <laughs> ใช่แล้ว แต่ว่าหากเป็นบุรุษที่มีความสามารถก็มีชู้รักได้มากมาย ถังไส้เอ๋อยกมืออุดจมูก เบือนหน้าหนีกล่าวขึ้นว่า ตัวท่านเหม็นคลักคลุ้ง เย่อนาเจียเจียไม่ชมชอบบุรุษที่เหม็นคลักคลุ้ง ตาเคอก้มลงสูดดมตัวเองแล้วกล่าวว่า เฮ้ยหามีกลิ่นไหม พวกเราไม่ชมชอบอาบน้ำ แต่ว่านับตั้งแต่เรามาถึงที่นี้ ก็ปรับเปลี่ยนนิสัยอาบน้ำเดือนหนึ่งอาบน้ำหนึ่งครั้ง ถังไส้เอ๋อรับฟังจนตาเหลือกขึ้น ตาเคอยิ้มประจบแล้วกล่าวว่า เอาเถอะ อย่างมากเราเปลี่ยนเป็นอาบน้ำสัปดาห์ละครั้ง ไม่ไม่อาบน้ำวันละครั้งเป็นอย่างไร ไส้เอ๋อที่น่ารัก รีบบอกต่อเราว่าเย่อนาเจียเจียท่าน ชมชอบอันใด เราเป็นบุรุษที่มีความสามารถต้องพิชิตนางเป็นผลสำเร็จ คำพูดนี้กลับไม่ได้คุยโอ มันเป็นทั้งลูกเรือเป็นทั้งพ่อค้าเป็นทั้งชาวไร่เป็นทั้งช่างตัดเย็บเสื้อผ้า มันเรียกว่าหยาเคอตาเคอมาจากประเทศฟาลันซีซึ่งหมายถึงประเทศฝรั่งเศส ฟังว่าประเทศของมันมักทำสงครามกับประเทศอิงกัวซึ่งหมายถึงอังกฤษพระราชาของฟาลันซีชื่อชาลี่ลิ่วซื่อซึ่งหมายถึงพระเจ้าชาวที่หกเป็นคนเสียสติดังนั้นมันหลบหนีมาหาเลี้ยงชีพถึงที่นี้หลายปีมานี้มันเก็บหอมรอมริบเงินทองจำนวนหนึ่ง เตรียมกลับประเทศไปซื้อที่ดินสักหลายสิบมู่แต่แล้วบังเกิดพบกับเย่อนาชาวฟาหลันซีที่มากรักผู้นี้กลับหลงรักเย่อนาจนถอนตัวไม่ขึ้นถังไส้เอ๋อกล่าวอย่างขุ่นข้องรำคาญว่าเอาเถอะไม่ต้องละเมอเพ้อฝันแล้ว ปีศาจสุรากลับไปดื่มสุราของท่านเถอะตาเคอโต้แย้งว่า เรามิใช่ปีศาจสุรา ครั้งก่อนเพียงคิดกลับประเทศจึงดื่มสุราเที่ยวหนึ่ง เหล้าองุ่นที่นี้ไม่ต่างกับปัสสาวะมาเปรียบกับเหล้าองุ่นลาเฟยซึ่งหมายถึงไวน์ลาฟิเต้ของฝรั่งเศสของพวกเรายังห่างไกลกว่ามากนัก เอ่ยถึงตอนนี้ซีหลินกับเย่อนาชักนำเสี่ยสินกับหลิวอี้เจียกลับมาถังไส้เอ๋อพอเห็นพวกนางต้องกระโดดปราดขึ้น คิดตรงเข้ารับหน้าพอวิ่งไปไม่กี่ก้าวค่อยพบเห็นเสี่ยสินถังไส้เอ๋อพลันหยุดเท้าลงเมื่อมองเสี่ยสินอย่างเหลือเชื่อจวบกระทั่งเสี่ยสินเรียกหาไส้เอ๋อนางค่อยคล้ายตื่นจากความฝันร้องเรียกการแต่โผล่ร้องเรียกการแต่โผล่เข้าอ้อมอกของเสี่ยสินหลั่งน้ำตาออกมาตาเคอลุกขึ้นอย่างช้าๆสายตาจ้องจับบนร่างเสี่ยสินคลุ่นคิดขึ้นนี่เป็นการแต่ของไส้เอ๋อเสี่ยสินพอเข้าตรอกมาก็ไม่ต้องปกปิดอีกต่อไปยามยกมือวางเท้าล้วนสะท้อนบุคลิกลักษณะอันสูงส่งออกมาตาเคอแม้ไต่เต้ามาจากระดับล่างหลายปีนี้พบเห็นผู้ยิ่งใหญ่มากหลายดูออกว่าคนผู้นี้ไม่ใช่ชนชั้นธรรมดาอดนึกละอายตนเองมิได้เสี่ยสินเพียงกวาดมองมันแวบหนึ่งก็รั้งสายตากลับมาตบก้นถังไส้เอ๋อที่ยกมือโอบรอบคอของมันไว้กล่าวกับไส้หาจื้อว่าไปกันเถอะนำเราไปพบกับเฉินตงเยี่ยอัน ขบวนผู้คนเดินเข้าโรงเตี๊ยมไป ตาเคอมองดูเย่อนาไม่กระพริบเย่อนาไม่ชำเลืองมองมัน ยังคงเป็นซีหลินไม่อาจหักใจได้ กระตุกแขนเสื้อเย่อนา กล่าวเบาๆอยู่หลายคำเย่อนาค่อยชะงักเท้าลง เสี่ยสินกับพวกเดินเข้าโรงเตี๊ยม ส่วนเย่อนาเดินช้าๆถึงเบื้องหน้าตาเคอ ตาเคอกล่าวโดยมีจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ท่าน หาตัวจู่เหยินของตัวเองพบ เตรียมคิดจากไปแล้วกระมัง เย่อนาผงกศีรษะอย่างเงียบงัน นางย่อมทราบว่าตาเคอหลงรักตัวเองแต่นางไม่มีความสนใจต่อบุรุษผิวขาวผู้นี้ ตอนนี้ยังได้รับการบอกใบ้จากเสี่ยสิน ยิ่งไม่ยอมรับน้ำใจจากบุรุษใดอีก ตาเคอยิ้มอย่างกระดาก หลังจากที่มันรับรู้ถึงบารมีของเสี่ยสินก็ไม่กล้าละเมอเพ้อฝันอีก หลังจากเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ฟังว่าพวกท่านคิดไปยังเขตซาโจหากว่าเป็นไปได้เราขอเตือนให้พวกท่านอยู่ที่นี้นานกว่านี้ เพราะว่าเราได้ยินว่าซาโจก็เป็นหนึ่งในสถานที่ซึ่งเถี่ยมู่เอ๋อคิดปราบพิชิต เถี่ยมู่เอ๋อรบชนะโดยไร้ผู้ต่อต้าน แม้แต่ราชาประเทศสีปัญญา ซึ่งหมายถึงสเปน ยังยกมันเป็นบิดาบุญธรรม เย่อนากล่าวว่าขอบคุณในคำน้อมเตือนของท่าน เย่อนาหาจูเหยินนายของตัวเองพบแล้วสมควรไปที่ใด ล้วนแล้วแต่จูเหยินเย่อนาไม่ต้องกังวลใจไปตาเคอถอนใจเบาๆกล่าวด้วยความอาลัยอาวรณ์ว่า เฮ้ยพวกเรายังมีวันพบกันหรือไม่ เย่อนากล่าวเสียงนุ่มนวลว่า หากว่ามีวาสนาก็อาจจะ ตาเคอเงยหน้าขึ้นกล่าวด้วยความรักอันลึกซึ้งว่า หวังว่าพระผู้เป็นเจ้า จะประทานวาสนานี้แก่เรา เราหากว่าเรามีบุตรีอีกคนหนึ่ง เราจะตั้งชื่อว่าเย่อนาเย่อนาเพียงยิ้มอย่างนุ่มนวลให้กับการเปิดอกสารภาพรักของมัน เสี่ยสินกับหลิวอี้เจียพอพบกับเฉินตงและเยี่ยอันทั้งสองฝ่ายต่างเกิดความตื่นเต้นยินดีเฉินตงกับเยี่ยอันรับบาดแผลหลายแห่ง แต่จุดสำคัญไม่ถูกทำร้ายพวกมันถือกำเนิดจากนักฆ่า วิชาต่อสู้บนหลังม้าไม่เปรียบเท่านักรบทะเลทราย แต่รู้จักหลบหลีกจุดสำคัญเหนือกว่าพวกมัน จนใจที่ท้องทะเลทรายไม่มียารักษา บวกกับหลบหนีตลอดกาล รักษาเยียวยาเนิ่นช้าอาการค่อยหนักหนากว่าเดิมตอนนี้ทั้งสองแม้มีร่างกายอ่อนล้าแต่หลังจากพอกทายาอาการบาดเจ็บค่อยทุเลา ทั้งหมดหารือกันเที่ยวหนึ่งเสี่ยสินเห็นว่าโรงเตี๊ยมมีสภาพซอมซ่อประกอบด้วยทุกชนชั้นจึงนำพวกมันกลับที่พักของตนโดยให้ปลอมตัวเป็นทาส ขณะที่ทั้งหมดออกจากโรงเตี๊ยมถังไส้เอ๋อเห็นท่านอาตาเคอยังอยู่ในตรอกฝั่งตรงข้ามใช้สายตาส่งเย่อนาจากไปแต่ถังไส้เอ๋อหาได้กล่าวเปิดโปงไม่กล่าวไปท่านอาผู้นี้ก็มิใช่คนเลวร้าย การหลงรักหญิงอื่นหามีความผิดไม่ ทั้งหมดพอเดินทางถึงเหลาสุราอันภูมิฐานเสี่ยสินพลันพบว่าไม่ถูกต้อง ทั้งในและนอกเหลาสุราเพิ่มการอารักขาอย่างเข้มงวด ยืนยามด้วยนักรบในชุดเกราะนานาชนิด ผู้คนที่เข้าออกล้วนต้องถูกตรวจค้น เสี่ยสินลอบตื่นตระหนกไม่ทราบว่าในเหลาสุราเกิดเรื่องใดมันแทบเข้าใจว่าตนเองเผยพิรุธสักฐานะถูกเปิดโปงแต่เห็นเหล่านักรบยืนตัวตรงดุจปลายทวน ไม่คล้ายกับกำลังตามล่าผู้ใดขณะเคลือบแคลงสงสัยผู้ดูแลเหลาสุราที่ยืนอยู่หน้าประตูนามฮาเอิบพาเก๋อซือเดินเข้ามารับหน้ากล่าวเป็นภาษาฮั่นที่ติดติดขัดขัดเสี่ยเซียนเซิงเป็นคำเรียกบุรุษแซ่เสี่ยนี่เป็นทาสที่ท่านซื้อกลับมาหรือมันมองดูไส้หาจื้อชมว่าชายฉกรรจ์ที่แข็งแรงนักพอเห็นซีหลินกับเย่อนาต้องตากระจ่างวูบกล่าวว่าเสี่ยเซียนเซิงตาแหลมคมนักนางงามทั้งสองนี้ต้องทำกำไรให้กับท่านแน่นอน เอ๊ะท่านมีเด็กหญิงนางหนึ่งด้วยหรือพลางสำรวจดูถังไส้เอ๋อชมว่านี่เป็นเบ้าหลอมของนางงามหลังจากฝึกอบรมสักหลายปีต้องเป็นต้นไม้เขย่าเงินต้นหนึ่งถังไส้เอ๋อรับฟังจนขวานควักใส่มัน หาเอ๋อพาเก๋อซือ ฮาเอ๋อพาเก๋อซือเหลียวดูเฉินตงกับเยี่ยอันต้องขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าสองคนนี้ไม่ดีคล้ายกับปีศาจอมโรคสองตนเสี่ยสินไม่สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ของมันเพียงกวาดมองนักรบที่ยืนยามอยู่ทั้งในและนอกเหลาสุรา กล่าวขึ้นว่าพาเก๋อซือเซียนเซิงนี่เป็นอาเออพาเก๋อซือบอกกล่าวว่าเสี่ยเซียนเซิงไม่ต้องเป็นห่วงที่นี้มีแขกสำคัญเข้าพักจูเหยินนายของเราความจริงนึกไม่ถึงว่าจะเชิญแขกท่านนี้มาร่วมงานวันเกิดได้ คิดไม่ถึงมันไม่เพียงมาถึงทั้งมาในวันนี้ดังนั้นจูเหยินเราจึงเปิดหีบห่อของท่าน นำแพรไหมใบชากับเครื่องเคลือบของท่านออกแจกจ่ายเรื่องราคาเป็นไปตามที่ตกลงกันเมื่อคืนเสี่ยเซียนเซิงโชคดีจริงๆอ๋อเราจะนำพวกท่านเข้าไปอาศัยพวกท่านเกรงว่าเข้าไปไม่ได้เสี่ยสินฟังว่าเป็นคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ มาร่วมงานวันเกิดของอาเก๋อซือค่อยคลายใจลงฮาเอ๋อพาเก๋อซือนำเสี่ยสินเดินเข้าไปพอผ่านเข้าประตูใหญ่ก็กล่าวว่าเสี่ยสินเราจะสั่งคนนำทาสของท่านไปทางด้านหลังก่อนเถอะ พลางก็มองดูซีหลินกับเย่อนา กล่าวสัพพยอกว่า นางทาสที่เย้ายวนทั้งสองนี้ จะจัดให้อยู่ที่อื่น หรือให้พวกนางพักที่ห้องของท่านเสี่ยสินไม่ทันตอบคำที่ด้านข้างก็พลันบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า นางทาสที่งดงามนักเสี่ยสินฟังภาษาของมันไม่ออกแต่มันพอเดินเข้ามาเสี่ยสินก็เห็นแล้วคนผู้นี้สวมชุดขนสัตว์อันล้ำค่าทั้งยังโอบกอดสตรีผิวขาวท่าทางยั่วยวนสองนาง ที่ด้านหลังตามติดด้วยคนรับใช้หลายคนมองปราดเดียวก็ทราบว่าเป็นคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในงานเลี้ยงเมื่อคืนเสี่ยสินไม่เห็นคนผู้นี้ไม่ทราบว่าเป็นแขกที่เพิ่งเข้ามาพักหรือไม่เห็นมันตาลึกกลวงจมูกงองุมใต้คางไว้เคราหงิกงอสองตาแหลมคมประดุจเหยี่ยวคล้ายเป็นคนกุมอำนาจอยู่ในมือผู้หนึ่งโอ้ยใต้เท้าสวอหยาเอ๋อหาห้าเอ๋อพาเก๋อสื่อร้องเสียงแหลมราวขันทีที่ถูกจับตอน รีบวิ่งเข้ามาน้อมคำนับคนเคราคลึ้มไม่สนใจมันหากชี้มือไปยังซีหลินกับเย่อนาแล้วกล่าวว่าผู้ใดเป็นเจ้าของนางทาสทั้งสองนี้บอกต่อมันว่าเราต้องการสตรีทั้งสองนี้หาเออพาเก๋อซือผงกศีรษะติดต่อกันรีบรุดถึงข้างกายเสี่ยสินกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าเสี่ยเซียนเซิงเราเพิ่งบอกว่าท่านโชคดีคิดไม่ถึงท่านโชคดีถึงเพียงนี้ใต้เท้าซัวหยาเอ๋อหาหมายตานางทาสของท่านท่านรีบยกพวกนางให้กับใต้เท้าซัวหยาเอ๋อหาเถอะดูจากสีหน้าท่าทีที่อิจฉาเลื่อมใสของมันคล้ายกับว่าหากซัวหยาเอ๋อหาหมายตาบุตรีหรือภรรยามันมันก็จะถอดเสื้อผ้าพวกนางใช้เสื่อห่อหุ้มไว้ส่งไปบนเตียงของซัวหยาเอ๋อหาก็มีปานคนของเสี่ยสินล้วนบันดาลโทสะเสี่ยสินกลับปลายตาห้ามปรามไว้ ถามเสียงเย็นชาว่า ใต้เท้าซัวหยาเอ๋อหาอันใดหาเอ๋อพาเก๋อซือส่งเสียงร้องราวไก่ที่ถูกเหยียบหางไว้ สวรรค์ท่านกระทั่งใต้เท้าซัวหยาเอ๋อหายังไม่เคยได้ยินมาอ๋อ เรากลับลืมเลือนไปท่านเพิ่งมายังที่นี้เป็นครั้งแรกมันลดซุ้มเสียงเบาลงแล้วกล่าวว่า ใต้เท้าซัวหยาเอ๋อหา เป็นแม่ทัพใต้ร่มธงของจักรวรรดิเทียมู่เอ๋อ ได้รับคำสั่งให้เฝ้ารักษาพื้นที่เปียซื่อปาลี เป็นอ๋องของที่นี้ ทั้งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่เจ้าเมืองเราประจบเอาใจ หากท่านสามารถคบหากับใต้เท้าเจียงจวินแม่ทัพท่านนี้ หลังจากนี้คิดประกอบการค้าใดล้วนราบรื่นไร้อุปสรรค ซึ่งความจริงมันไม่ต้องบอกเป็นเที่ยวที่สองเสี่ยสินก็พอนึกออกแล้ว ระหว่างที่มันศึกษาข้อมูลของแดนซีอุย ย่อมมีข้อมูลของแม่ทัพซัวหยาเอ๋อหาผู้นี้เพียงแต่ในข้อมูลบอกชื่อของมันอย่างยืดยาว มีหนำซ้ำตนเองนึกไม่ถึงว่า จะได้พบกับแม่ทัพใหญ่ที่จักรวรรดิเทียมู่เอ๋อส่งมายึดครองแผ่นดินผู้นี้ยามกระทันหันไม่ทันนึกโยงถึงมันพอฟังต้องลอบตื่นตระหนกขึ้นมาหาเออพาเก๋อซือเห็นมันหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยจึงหัวร่อเฮอหะแล้วกล่าวว่า <laughs> เสี่ยเซียนเซิง ท่านไม่ต้องกลัวใต้เท้าซัวหยาเอ๋อหาเป็นแขกที่จูเหยินเราเชิญมาท่านยกนางทาสให้กับใต้เท้าซัวหยาเอ๋อหาสร้างความเบิกบานใจแก่ใต้เท้าซัวหยาเอ๋อหาหลังจากนี้สามารถไปทั่วเปียซื่อปาลี เสี่ยสินสูดลมหายใจคำหนึ่งแล้วกล่าวว่าโปรดบอกต่อใต้เท้าเจียงจวินท่านนี้ เราไม่คิดยกนางทาสทั้งสองนี้แก่ผู้อื่นห้าเอ๋อพาเก๋อสื่อหน้าแปรเปลี่ยนจนปั้นยากกระตุ้นเตือนว่าเสี่ยเสียนเซิงใต้เท้าสัวหยาเอ๋อหาเจียงจวินเป็นผู้กุมอำนาจเป็นผู้ถือกฎหมายของที่นี้ทั้งช่วยให้คนรอดและทำให้ เออเสี่ยสินตัดบทของมันว่า ถ่ายทอดคำพูดของเราตามนี้ หาเอ๋อพาเก๋อสื่ออับจนปัญญารุดไปรายงานซัวหยาเอ๋อหา ซัวหยาเอ๋อหาคล้ายรู้สึกเหนือความคาดหมาย สำรวจดูเสี่ยสินเที่ยวหนึ่ง จากนั้นล้วงถุงเงินจากอกเสื้อใบหนึ่ง พลิกฝ่ามือวูบก็ปรากฏเหรียญทองคำจำนวนหนึ่งร่วงกลาวลงสู่พื้น เหรียญทองคำเหล่านี้ไม่ถึงกับเป็นทรงกลม รูปแบบค่อนข้างหยาบ บนเหรียญคล้ายมีลวดลายคล้ายเป็นตัวหนังสือ นี่เป็นเหรียญทองคำในจักรวรรดิเถี่ยมู่เอ๋อ ทั้งเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุด เหรียญหนึ่งหนักถึงหนึ่งตำลึง สัวหยาเอ๋อหากล่าวด้วยความถือดีว่า เจ้าเมื่อไม่รับไมตรีจากเรา อย่างนั้นเราจะซื้อตัวพวกนางมา เหรียญทองคำกลิ้งไปตามพื้นดิน ปรากฏเหรียญทองคำเหรียญหนึ่งกลิ้งถึงแทบเท้าของเสี่ยสินเสี่ยสินยกเท้าเตะเหรียญทองคำกลับไปหามันแล้วกล่าวว่า เราไม่ขาย ห้าเอ๋อพาเก๋อสื่อ ที่เป็นคนกลางบังเกิดความลำบากใจ ตะกุกตะกักแปลคำพูดของเสี่ยสินต่อสวหยาเอ๋อหาสวหยาเอ๋อหาพลันบันดาลโทสะขึ้นมา มันเท่ากับเป็นฮ่องเต้บนแผ่นดินเปียซื่อปาลี ยังมีผู้ใดกล้าขัดคำสั่งมันหากไม่ใช่วันนี้มีข้อกลิงเกรงด้วยเหตุผลพิเศษประการหนึ่งครั้งแรกที่เสี่ยสินปฏิเสธมันมันก็สั่งให้ฆ่ากุมคนแล้วไหนเลยขอซื้อนางทาสทั้งสองจากเสี่ยสินสวหยาเอ๋อหากระดกเคราขึ้น ขณะจะสั่งให้ฆ่าคนแต่แล้ว คล้ายนึกได้อันใด จึงกล้ำกลืนคำพูดไว้ระบายลมจากปากคำหนึ่ง ผลักไสสาวงามผิวขาวทั้งสองนางออกไปแล้วกล่าวว่า เพิ่มพวกนางทั้งสองขอแลกกับเจ้า กล่าวจบก็เพ่งตาจ้องจับที่เสี่ยสิน นี่เป็นความอดทนอดกลั้นถึงขีดสุดของมันแล้ว หาเออพาเก๋อซือ ทางหนึ่งปาดเหงื่อทางหนึ่งแปลคำพูดของสัวหยาเอ๋อหาต่อเสี่ยสินเสี่ยสินยังคงสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่า เราไม่แลก สัวหยาเอ๋อหาพาได้ยินคำแปลของ ฮาเอ๋อพาเก๋อซือก็ไม่อาจสะกดเพลิงโทสะได้ พลันตวัดเท้าเตะฮาเอ๋อพาเก๋อซือล้มลงชี้หน้าเสี่ยสินตวาดสั่งว่าจับตัวมันให้กับเราเราผู้ติดตามที่ด้านหลังสัวหยาเอ๋อหาพากันยืดเอวขึ้นโถมใส่เสี่ยสินยังมีนักรบที่ยืนยามอยู่สองฟากข้างก็เงื้อหอกชักดาบโค้งออกรายล้อมเสี่ยสินเอาไว้ ที่ด้านหลังเสี่ยสินปรากฏหอกยาวสองเล่มจ่อใส่ ที่ลำคอมีดาบโค้งคู่หนึ่งไขว้ตัดกัน สัวหยาเอ๋อหาเสยะยิ้มแล้วกล่าวว่า เจ้าไม่ขายไม่แลกเปลี่ยนอย่างนั้นเราให้เจ้ายกพวกนางแก่เรา คุกเข่าลง จูบปลายรองเท้าเสวียจือของเรา ร้องขอให้เรารับตัวพวกนางไว้ เราจะยกเว้นโทษตายให้กับเจ้าไม่เช่นนั้นศีรษะต้องหลุดจากบ่า ห้าเอ๋อพาเก๋อซือคืบคลานขึ้นมาแปลคำพูดของซอหยาเอ๋อหาต่อเสี่ยสินเสี่ยสินนึกไม่ถึงว่าจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้มันไม่ได้เพิ่งยกสตรีให้เป็นครั้งแรก ระหว่างอยู่ที่แดนเหลียวตงมันยกสาวงามที่ชนเผ่าต่างๆมอบให้แก่มัน ให้เป็นภรรยากับผู้ใต้บังคับบัญชา ของมัน แต่การยกให้เช่นนั้นต่างกับการยกให้เช่นนี้ สีหลินกับเย่อนาเพียงเป็นหญิงรับใช้ของมันหากยกพวกนางให้แลกกับความปลอดภัยของทั้งหมดคล้ายเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ว่าเสี่ยสินทำไม่ได้นี่เกี่ยวพันถึงศักดิ์ศรีของผู้คนมันต้องไม่นำความอายอัปยศของสตรีเข้าแลกกับความปลอดภัยส่วนบุคคลดวงตาเสี่ยสินปรากฏสีแดงซ่านแผ่กระจายออกกล่าวย้ำทีละคำว่าเราไม่ ยก ให้